หลังที่สาม เอา เพี้ยนได้อาจารย์
เหยื่อเบิดเลยนะ
ฮะ ไว้เหยื่อไปใส่ล่ะ
จักเดี๋ยว
โอ้เหยื่อตัวบางใหญ่หนึ่ง เจ๊จ่อย มาใส่ไหมจานมาใส่ไหม หลังนี่หลอน <laughs> เปลี่ยนเหยื่อใหม่เด้อ <laughs> เหยื่อกับปลานี่แล้วนี่แพตากแดด โอ้ว่ามันสิตากแดดไหม
เกี่ยวอะไรกัน
เอาอันนั้นอยู่ข้างล่างหุ่นบานนี่ ป้อมมันอยู่ข้างล่างหุ่นบาน <laughs> ว่าจีได้ตอดไหมว่าจาน <laughs> อ๋อเอาล็อกไว้ล็อกไว้ เอาล็อกลงลึกๆเนี่ย กันมันดึง เหยื่อเขาก็ต้องล็อกอย่างดีเด้อพี่น้อง กันมาล็อกนี่ มันก็ไปคือวังหันนั่นแหล้ว เหยื่อหมดวังหันนี่ เออนั่นละปิดขึ้นกบกับ
ตกแสดงมาตัว
นี่ครับมันสิล็อกไว้นะครับจังซี่ละ ล็อกไว้ซื่อๆนี่ละ มันบ่ได้ไอ้กลไกหยังหลายดอกครับนี่ จังซี่ แล้วก็ไปโยนลงน้ำตัวมองเก่าพุ่นละครับ จังมาเบิ่งผลงานใหม่เด้อครับบัดนี้ ไปหลังต่อไปตัวบานนี่
เห็นแล้ว
เอาหลังต่อมา เป็นไงหาตุ่มเจ้าของบ่พ่อบานนี่
เด้อ
โอ้ย <laughs> น้ำบ่ได้พัดนี้ดอกจื้อหม่องบ่ได้
ไม่มี
สาวขึ้นมาแล้วเป็นยังไงเนอกบานนี่ผลประกอบการ ไม่มี
ไม่มี
มาบ่มีคือบ่หมานแล้วหลังนี้เนาะอ้าวหลังต่อไปครับ เอาหลังต่อมา ลองตามมา เป็นยังไงล่ะสาวขึ้นวับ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 คือเบาแวงเถอะเนาะบ้านผู้บาเอ้ย ฮะ ติดหยังล่ะติดอยู่นั่นน่ะ บ่ว่าแต่ติดเหอะไหมมามามาคันปูก็เอาขึ้นมา
สองตัว
ตัวใหญ่มาละอาจารย์ มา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 พี่มาพี่เอาขึ้นมาพี่ เอา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิธีปลดบาดนี่ เฮาก็เอาปูมาไว้ส่วนใดส่วนหนึ่งของตุ่มนะครับ ป๊บครับ เทลงครับปลดล็อกออกแล้วก็เทลง ไอ้มันก็สิลงยากแน่จักหน่อยเด้อครับ มันก็หนีบไว้เนาะหนีบตุ่มไว้ มันย่านตกนะ <laughs> อ้าว แต้มที่สอง มาแล้วครับท่าน นี่แต้มที่สอง แต้มที่สองกับแต้มแรกเป็นยังไงเนาะ โอ้ สูสี สูสี แต้มแรกฝั่งขวา แต้มสองฝั่งซ้าย ตัวเมียครับ ตัวใหญ่ๆ นี่ตัวผู้เด้อครับพี่น้อง ตัวน้อยๆ ทั้งนี้ ตัวนี้ตัวแม่ อ่ะ ไปหลังต่อไปครับบาดนี้ เอามาเบิ่งหลังต่อไปเด้อพี่น้อง โห หกยังวะ เป็นยังไงบุนี่ ไป
ไม่ดี
ผลประกอบการ เสมอตัว เนี่ย บ่แม่นมันงุ่มลงบ่จาน เอาไหม เอาไหม บ่แม่น บ่แม่น ใจเย็นๆ อ้าว ปั๊บ โยนตุ้ม
เอ้า หลังนี้อยู่ไสวะ
หลง เกิดอาการหลง เอา หลังต่อมาเป็นยังไงผลประกอบการ สาวขึ้นมาแล้ว ห่วย กินแห้วอีกเลยหลังนี้ <laughs> หลังต่อมา <laughs> ย่างหาตุ่ม หลงตุ่ม หลงตุ่มนี่บ่ดีเด้อพี่น้อง <laughs> หลงมันหาบ่เห็นน่ะนะ ไปหม่องใหม่ นั่นละ นี่สัญลักษณ์เด้อพี่น้อง จื่อไว้ คันบ่มีตัวนี้เนี่ย หาบ่พ้อได้เนี่ย ป้อมขาวๆ นี่ หลังต่อมา
โล่งครับ
ห่วย กินแต่แห้ว กินแต่แห้วแท้บาด กินแต่ของหวานไหม หวานเจี๊ยบ แห้วครับ อ้าว หลังต่อมา ตุ่มมีอยู่ 10 หลังเลยพี่น้อง <laughs> 11 ไหม ตุ่มแบบสี่เหลี่ยมมันสิมี 10 แล้วก็ตุ่มใหญ่ๆ ที่ถืกปูใหญ่บางหันน่ะ หลังหนึ่งครับ
ครับ
อีกหลังหนึ่ง นี่ครับ อยู่มุมพี่ พุ่นพุ่นจาน ลงพุ่น นี่ พุ่น ลงพุ่น
เห็นไหม
นี่ อ้าว อีกตุ่มหนึ่งอยู่ลงมุมนี้แหละครับ เอาหลังสุดท้ายเด้อครับ หลังสุดท้าย เป็นยังไงเนาะ ผลประกอบการ โอ้ ห่วย ห่วย คือหนักๆ ว่าซั่น
หนักจะได้ติดไม้เนี่ย
ฮะ
ติดไม้
ห่วย ลงงมแล้ว <laughs> ลงงมคือแหนี่ สาวมาอาจารย์ สาวมา
สาวบ่ได้ ติดง่าไม้
ฮะ แม่นบ่ ถึงมาแล้ว อยู่หั่นก็สิมีง่าบักพร้าวเบิดหลาย
ติด ดึงเลย
โอ้ สงสัยสิได้ลงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ติดง่าไม้ว่าซั่น ว่าซั่นนะ ผลประกอบการ สองตัวนะครับ ผลประกอบการสองตัว ปูนี่มันสิถืกแต่ยามน้ำขึ้น เขาเอิ้นหัวน้ำขึ้นกับหัวน้ำลงครับ บ่ได้ เนี่ย ตอนนี้น้ำมันกำลังขึ้นครับ กำลังขึ้น กำลังขึ้น มันก็เลยยังบ่ทันอันนี้ปานใด เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลประกอบการรอบใหม่เด้อครับ 6 ทุ่มพ้อกัน บ๊ายบาย